เอาละครับ ก็สวัสดีนะฮะแฟนๆโปเกมอนทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ กับเกมโปเกมอนมูนนะฮะ Wonderlocke นะครับ ใน part ที่ สามสิบสี่ ครับ เอาละหลังจากที่เราได้ฉากกับคุณแม่ไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังหาทางที่จะไปหาคุณแม่นั่นเองนะครับ ไปเอ่อพยายามจะเปิดรูหนอนให้ได้ โดยการมีวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือจะต้องไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปหาโปเกมอนในตำนานนะครับ อ่ะ งั้นเราออกไปเลยกันนะครับ เขาเออคุณวิกกี้นะครับว่า เขาบอกว่าเนี่ยน้องเลียนะครับเขารออยู่ข้างนอกแล้ว งั้นเราเดินออกมาข้างนอกเลยนะฮะ อ้าวเจอแล้ว โอ้ขานี่มัน ผมจำได้ โอ้โห โอโม่ซะเหลือเกิน แหมน้องเลียเปลี่ยนชุด สุดยอดไปเลย อาหารตาจริงๆ การเล่นครั้งแรกกับครั้งนี้เหมือนกันเด้เลย <laughs> น่ารักมาก น่ารักจริงๆ อืม อ่ะว่าไงครับ อ่า ฉันซื้อชุดที่เมืองมารี คิดว่าไงบ้าง โอ้ เออ เออน่ารักดีครับ น้องเลีย โอ้ โอ้บูธ ขอบคุณมากเลย เหมือนว่าเราจะมีสิ่งที่ต้องทำแล้ว อ่า คือการช่วยเนบบี้ แล้วก็แม่ ฉันก็อยากจะเป็นเหมือนเธอด้วยนะ โอ้บูธ ฉันอยากจะเก่งพอที่จะรับบททดสอบได้ อืม มันคงจะยากมาก ฉันต้องพยายาม และนี่ <laughs> คือ Z Power ของฉัน อืม ท่า Z Move ใช่ไหม ท่าอะไรนะฮะ นะนะ มันท่าเหมือนท่า normal เลยนะเนี่ย เหมือนเด๊ะเลย แต่เขาดูแบบไม่ค่อยแข็งแข็ง ไม่ดูแข็งแรงเท่าไหร่เลย อ้าว แต่พี่ออฟว่าไง อืม อยู่นี่เองเหรอ นี่ ฉันเจอไอ้นี่อยู่ข้างล่าง คืออะไร อ๋อ Sun Fruit โอ้ มันคือ Sun Fruit อ่า ที่สำคัญนะ ต้องเล่นไอ้เนี่ย ในใต้แสงอาทิตย์ หากเรามีทั้ง Sun Fruit แล้วก็ Moon Fruit เนี่ย เออเขาว่ากันว่า มันจะสามารถเรียกโปเกมอนในตำนานได้ ก็คือในตำนานของอโลรานั่นเอง มันเป็นสิ่งที่ถูกกล่าวขานกันมานานแล้ว ดูเหมือนว่าเธอสองคนน่ะ ก็จะมีแผนที่จะเก็บโปเกมอนในตำนานด้วย อ้าวเธอใครวะ อ๋อ หมายถึงคุณแม่นะครับ คุณแม่เขาต้องการที่จะเก็บโปเกมอนในตำนานนั้นด้วยนะครับ อยู่ในคอลเลกชัน นี่รู้แผนแม่ขนาดนี้เลยเนี่ย อ่ะ รับนี่ไปน่าจะเป็นขลุ่ยนะครับ อ้าว ไม่ใช่ขลุ่ยเหรอ Master Ball อ๋อ ขลุ่ยเขาให้ให้ใครวะ ให้น้องเลียไปใช่ป่ะ อืม ได้ Master Ball มาครับ นี่คือ Master Ball มันสามารถจับโปเกมอนได้โดยไม่พลาดเลย ฉันจะขอฝากน้องสาวฉันไว้ด้วยแล้วกัน ฉันเชื่อใจนาย ว่านายจะไม่ไต่อ่างน้องสาวฉัน เอาว่าแต่พี่จะไปไหนอ่ะ เออคุณพี่แล้วกัน คุณพี่จะไปไหน เอาน่ะ ฉันจะไปเก็บกวาดที่นี่เอง ก็คือที่นี่นะฮะ อีเทอร์พาราไดซ์ ความจริงแล้วเนี่ย ฉันอยากจะไปจากที่นี่ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ต้องวนกลับมาที่นี่เหมือนเดิม แหม ชีวิตช่างวนลูป ไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย เดี๋ยวนั้นมันเกี่ยวอะไรกันวะ อ้าวฮาวครับ ว้าว อ้าว โอบูท เออ ระบบมือวิ่งมาดิ อ้าววิ่งมาละ เป็นไง อ้าวโห ลิลลี่ ทำอะไรมันเนี่ย เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น อธิบายมันซะ อืม ฉันเองไม่ต้องตก ไม่ต้องตกใจไป ตอนนี้ฉันพร้อมแล้วที่จะปลดปล่อยพลัง โอ้ เยี่ยมไปเลย เยี่ยมสุดๆ อืม เท้าเอว นี่เองจะมาดีด้ากับน้องสาวฉันทำไมเนี่ยฮะ อืม ช่างมันเถอะ ฉันต้องฝึกฝนให้มากกว่านี้ และต้องดีกว่านี้ด้วย เพราะฉันว่าจะต้องมี เพราะทุกครั้งเนี่ย ฉันต้องให้โอบูเนี่ยช่วยเสมอเลย ฉันคิดว่าตอนนี้ยังไม่พอนะ ฉันต้องแข็งแกร่งขึ้น หากฉันทำไม่ได้เนี่ย ฉันก็ไม่มีหน้าไปรับตำแหน่งต่อจากปู่นะสิ อืม ปู่เป็นคาคูน่าเลยนะเว้ย ฉันยังไม่ผ่านบททดสอบของอาเซโรล่าเลย แถมยังมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด อืม อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เอ้ย ขอโทษด้วยนะที่ทำให้วุ่นวายอ่ะ อืม เอาเถอะ รู้ตัวก็ดี <laughs> ฉันให้อภัยอย่าง ฉันให้อภัย อย่างน้อยก็ได้ไขปริศนาเรื่องพวกนี้ไป ถ้าเกิดฉันฝึกมากกว่านี้แล้วก็จะไปจับโปเกมอนห้าดาวพวกนั้น ฉันนี่คิดผิดจริงๆ ที่พูดแบบนั้น แม่ฉันเองก็ทำอะไรที่คาดไม่ถึงจริงๆ ฉันดีใจนะที่นายมาถึงที่นี่ฮาว จะไปดีใจมันทำไมล่ะฮะ ฉันจะพาพวกนายลงไปที่เกาะโพนี้ ฉันจะไปรอที่เรือ อืม โอเค ป่ะ โอบูธ ไปโชว์ให้โลกเห็นว่าเราทำได้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นเกาะสี่นะฮะ เกาะโพนี้ โอเค งั้นเราไปที่ตรงนี้มีป่ะ ต่อไปนะครับ เราต้องไปที่เกาะสี่นะครับ โพนี้นั่นเอง งั้นลงมาข้างล่างป่ะ อ่า น่าจะใช่นะฮะ ไปตรงชั้นล่างสุดอืม ตรงนี้ก็ ดูดิขนาด หัวหน้าประธานนะฮะไปแล้วไม่ยังเดินกันแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่เดือดร้อนกันไม่เดือดร้อนอะไรกันเลยอ่ะเอ้ยก็ผิดเอ้ยถูกปะวะ มันขึ้นมาชั้นสอง <laughs> มันควรจะลงไปที่ชั้นใต้ดินนะฮะ อืมขึ้นมาข้างบนเฉยเลย เอ้า ขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์เล่นแล้วเนี่ย เหมือนชาตินี้ไม่เคยเล่นลิฟต์มาก่อน เอามาเอามาอ่ะ อ่าไปที่ด็อกนะครับ ชวาบ โอเคเอาเรืออยู่ไหนเมื่อกี้เราผมมาทางขวาปะ อ้าวไม่ใช่เหรอ อ๋อสงสัยจะเป็นนี่แน่เลย ทางด้านขวานะครับเป็นขามาส่วนข้างซ้ายเป็นขาไปหรือเปล่าน่าจะใช่ มาคาร์ดิออนเราพร้อมแล้วพร้อมแล้วใช่ไหมใช่ใช่เราพร้อมแล้วไป โอเค โอเลยครับจาก อีเทอร์พาราไดซ์นะครับมุ่งสู่เกาะโพนี้นะฮะเกาะที่สี่ ตอนนี้ limit ของเรานะครับเลเวลนะครับอยู่ที่ประมาณหกสิบห้านะครับ โปเกมอนตัวโปเกมอนของเรานะยังไม่ถึงเลยนะฮะยังไม่ถึงหกสิบเลย อืมมาเกาะใหม่ มา ซีโฟก วิลเลจนะฮะหมู่บ้านซีโฟก อุ้ยขี่สมัยดะ นี่คือเกาะโพนี้นะ อืม อ่า คือเกาะที่เนี่ย มันแทบจะร้างเลยไม่มีอะไรน่าสนใจอยู่เลย คิดว่าไงล่ะจะเชื่อใช่ไหมล่ะ ไปได้แล้วไปล่าคาคูน่ามันไปล่าฆ่าหัวมัน มันคงไปไหนได้ไม่ไกลหรอกเพราะน่าจะรับมืออยู่กับโปเกมอนห้าดาวแน่ๆอ๋อเออใช่มันเป็นอีเวนต์ไงเป็นอีเวนต์ เขาต้องมีข้อมูลอะไรแน่ๆ คุณพี่ ขอบคุณมากเลยนะ คุณพี่ แต่รู้อะไรไหมว่า คุณพี่อ่ะ วิ่งราวเอานูไปจากแม่องค์กรของแม่ไปเมื่อสองปีก่อนน่ะ อืม ทอดทิ้งหนูไว้กับแม่ บอกเลยช่วงนั้นน่ะแม่น่ะแย่ลงหลังจากวันนั้นเลย ยังดีนะที่ยังมีคุณวิกกี้อยู่ โทษทีนะ ที่ฉันช่วยอะไรไม่ได้ในตอนนั้น ฉันต้องช่วยนูก่อนเท่าที่ทำได้ใช่ฉันต้องช่วยนูก่อน นั่นคือสิ่งที่ฉันต้องทำ ตอนนี้เธอเองก็มีสิ่งที่ต้องทำนะขอขอให้โชคดี แล้วไม่สนใจน้องเรียนเลยเหรอ โอ้บูธฉันโอเคไม่ต้องกังวลไปนะ อืมฉันรู้แล้วล่ะว่าฉันต้องทำอะไร และ ฉันไม่รู้ว่าเออแต่ฟังดูแปลกๆหน่อยนะ ตอนนี้ฉันโคตรตื่นเต้นเลยล่ะตื่นเต้น <laughs> ชงเองตบเอง อืม โอเคโรตอมเจ้าเดิมครับมาอัปเดตให้แน่นอน อ่าป่ะ ขึ้นมาด้านบนนะครับอ้าวอ๋อน้องเรียนนี่หว่า อะไรอีกล่ะ ยาดงนะครับกับ ชื่ออะไรวะซานิโกะหรือซานาโกะวะจำชื่อไม่ได้ ใครวะใครเรียกเนี่ย ดีใจจริงๆที่มีเหยื่อใหม่ๆเข้ามา ใครวะ มันมีบทบาทด้วยเหรอ โอ้คุณพระเจ้า เป็นบุคคลในตำนานหรือเปล่า ขอโทษนะ เอ้ยไม่ไม่ผิดเสียงผิดเสียงโทษทีขอโทษนะคุณคือ อืม <laughs> ถามได้ดีนี่ฉันงั้นเหรอ เป็นหัวหน้าของที่นี่ งานของฉันเนี่ยก็คือการเก็บภาษีของพวกที่อยู่อาศัยอยู่ที่นี่ไงล่ะ ฮะงานอะไรนะ <laughs> ฟังไม่ผิดหรอกหรือไม่ยินหรือไงหูตึงเหรอ คิดว่าเรือพวกนี้มีไว้ทำไมอะไรกันล่ะฮะ ดูนี่สิ คนที่นี่น่ะมักจะมาหาสมบัติ ฉันเลยจะต้องเก็บภาษีพวกมัน บางครั้งฉันก็ต้องมาหาสมบัติเหมือนกัน แต่เจอของหายากเนี่ยระดับห้าดาวเนี่ยบอกเลยราคาในประมูลเนี่ยพุ่งแน่นอน เป็นไงฟังแล้วอยากไหมล่ะเก็บภาษีในการเช่าเรือ หรือเธอจะไปหาเกาะอื่นก็ได้นะฉันไม่แคร์ฉันก็ไม่แคร์อยู่แล้ว เอาจริงๆนะพวกเธอมาทำไมกันนะฮะจะมาหาสมบัติงั้นเหรอ อ๋อเราจะมาหาตามหาคาคุน่า คาคุน่างั้นเหรออืมก็คงไปที่บ้านของคาปูสินะ เป็นบ้านหลังเดียวที่นี่แหละก็คงต้องไปที่นั่นแหละนะ อ๋อเป็นบ้านหลังเดียวเหรอ อืม วิธีสังเกตง่ายๆเลยนะจะมีบัสเดียวอยู่ โอเคง่ายมาก ฮาปุ อยู่ที่เกาะนี้งั้นเหรอ อืมขอบคุณมากเลยค่ะคุณหัวหน้า อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปกันเถอะโอบูธโอเคจะได้ไปเจอกับพวกเขาอีกครั้ง อ่ะ ต้องไปไหนอ่ะน้องเลีย Let's go โอบูธโอเคน่าจะออกข้างนอกอ่ะผมว่า เรามา เดี๋ยวนะเรามอนแล้วใช่ป่ะอ่ะงั้นเรามาจับมอนกันดีกว่าครับไป อืมอ่ะออกมาข้างนอกนะฮะออกมาที่ถนนหมายเลขอะไรครับ ถนนหมายเลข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 อ้าวยังไม่โผล่อ้าวน้องเลียมาครับ ฉันจะทำให้เต็มที่เลยนะโอบูธ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงฉันพกที่ฉีดเต็มกระเป๋าเลย และนายก็อยู่ด้วย เป็นคำพูดที่ ตราตรึงใจมากเลยน้องเลีย อามาจับมันกันดีกว่าครับที่นี่คือ โอเคพลนิวายนะครับป่ะ จับมันกันดีกว่าเออที่นี่มันมีให้เทพนิวานี่ผู้หญิงคนนี้ อ้าวไม่ให้เหรอ โอ้ต้องชนะก่อนโอเค ขี้เกียจแล้วอะเราต้องชนะแดนเซอร์คนที่เหลือนะครับเนี่ย อ่ะ Max Repel ตีการ์ดคิว อ่ะมาสำรวจตรงน้ำก่อนแล้วกันนะครับ เอ้ยโปเกบอลโปเกมอน ได้เลยเอ่ยได้ Dusk Stone ครับเฮ้ยนี่มันที่เปลี่ยนร่างดาบนี่หว่า ที่เปลี่ยนร่างคิวการ์ดครับเอ้าเจออะไรวะ หืม มีอย่างนี้ด้วยเหรอ เจอกับวานครับเวลเมอร์ อ่ะไปเคียดอส เอ่อ ไม่เคยจับใช่ป่าวะ Intimidate ผมว่าเลยจับมันน่าจะจับง่ายนะงั้นผมจะปา Quick Ball แล้วกันนะคงไม่ปา Master Ball หรอก <laughs> อ่ะไป Quick Ball ได้เปล่าได้เปล่าน่าจะง่ายนะ เอาหนึ่ง สอง สาม โอเคเรียบร้อยครับ มาผมได้ชื่อในใจแล้วเว้ยว่าตรงนี้คือชื่ออะไร โอเคได้มาแล้วครับตั๋วกาชาครับใบแรก เออว่าแต่ในเมืองมันจับได้ปะวะ ตัวน่าจะจับได้นะ โอเค อ่าตั้งชื่อมันนะฮะว่า ไคโอกา เอ่อ ขี่ปะวะเดี๋ยวนะผมจำไม่ค่อยได้ เอ๊ะ เอ้ยไม่ไม่ U ดิ U E เอ้ยหรือ E U วะ ไคโอกาน่าจะเป็น R E นะ ใช่ป่ะน่าจะใช่นะเนี่ยเออ มา โอเคได้มาแล้วครับ ถ้าผิดก็บอกผมด้วยแล้วกัน เอ้ยอ๋อนี่ตกปลาโอเคเราจับมันไม่ได้นะครับที่นี่เราจับแล้วได้ Pearl Sting มาโอเคไอเทมไว้ขายของ มีอีกไหม โอเคเหมือนจะไม่มีแล้วนะ อ่างั้นเราจะกลับไปที่เมืองนะครับ มันจะมีอยู่ที่หนึ่งนะครับที่เราสามารถ จับได้อ้าวเจอมอน เจอกับทามะทามะ อืม เราใช้ท่านี่เลยแล้วกันนะ อ่า ไอแฟงครับ เขาเป็นธาตุพืชนะครับ แล้วก็พลังจิต โอเค เออไม่ตายเหรอ Sleep Powder โอ้ เสียเวลาจังเลย อืม ทำไมเราไม่คั้นวะ หลับอยู่นะครับเนี่ย โอ้โห จี จี นั่นไงโผล่มาอีกตัวหนึ่งไอ้ไข่ แต่โผล่มาเยอะแยะอะ โอ้หลับครับเนี่ย Sleep Powder หลับอยู่ เดี๋ยวจะเล่ากีฟครับ แต่ไม่ได้นะฮะ จำได้ว่าเป็นท่าอะไรวะ รู้สึกจะเป็นท่า ตามอะไรสักอย่าง ผมผมนึกไม่ออก Worry Seed ครับ โอ้โห Worry Seed นะครับ เปลี่ยน ability นะครับ จาก Intimidate เนี่ย กลายเป็น คนความจำเสื่อม โอเค ตื่นแล้วเว้ย ท่านี้นะฮะ ability นี้จะทำให้แบบโปเกมอนนั้นไม่หลับนะครับ อ่ะคันครับ อืม เรียบร้อย เจ้าไข่ หืม เลือดเต็มก็เรียกได้เหรอ แต่มันไม่แต่มันไม่สมควรป่ะวะ โอ้ เฮ้ย เอาจริงดิ อ่ะ ไม่เป็นไร คิดซะว่าเรามาเก็บเลเวลกันนะครับ โอเค มาอีกตัวหนึ่งครับ Worry Seed อะไร Ability เรามีอยู่แล้ว ชนกันชนกัน อ่ะ ครั้งอีกรอบหนึ่ง ไม่แน่งำงำ โอเค ไข่แตก เอาละมากลับเมืองกันดีกว่า อืม ตรงไหนวะบ้านนั่นจะบ้านหลังนี้นะครับ นี่เนี่ยบ้านหลังเนี้ย ปกติแล้วเดิมทีแล้วตรงนี้ผมมาเคยมาตกปลานะครับ มาหา มาหาฝา เขาบอกว่าฝาเนี่ยมันหาง่ายมาก <laughs> ด้วยตรงตกที่นี่ ต้องตกที่ เอ้ย ที เอ็ม Flash Cannon นะฮะ ท่าโจมตีธาตุเหล็ก ว้าว อ่ะ ตกปลา มาที่ตกได้นะครับ มาเลย มา เอ้า ได้เพร์ล ปะโถ แล้วก็ว่ามันมันมันง้างแปลกๆ เอาใหม่ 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 อ่ะ เฮ้ย เอามอนเว้ย ไม่ได้เอาของ เงินก็ไม่ได้ขาดแคลนขนาดนั้น อืม ไม่มาแล้วว่ะ มาดีวะ เฮ้ย คุณลุงช่วยผมหน่อย มา เออ เจอแล้ว เจอแล้ว มา เจอกับตัว คอยคิงครับ <laughs> มันกลับมาอีกแล้ว อะไรมันจะเจอบ่อยขนาดนั้น อื เฮ้ยเรารุ่นใหญ่เว้ย อ่ะไปควิกบอล อืมบอลสวยนะ มาคิดชื่อก่อนชื่ออะไรดีวะ รู้ว่าจับได้อยู่แล้วล่ะ เมื่อกี้เราตั้งชื่อว่าไคโอกาใช่ป่ะ ตอนมาเปลี่ยนแล้วมันจะเป็นเกียร์ดอใช่ป่ะทีนี้เนี่ยเรามาตั้งชื่อให้กับมันว่าเรโคซ่าดีกว่า มันเป็นแย้ไงมันตัวยาวเหมือนกันเหมือนงูอ่ะ เล โคซ่า ถูกปะวะ ลืมชื่ออีกแล้วอ่ะช่างมันเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวกันนะ ตัวยูโถผมนึกว่าเป็นตัว วาย โอ้ยตาเบลอเบลอละ ไม่เป็นไรครับเป็นอะไรวะ เราอยู่โคซ่าอ่ะไป เข้าสู่ช่วงนี้เลยนะครับ ช่วงเกลือท้ายคลิปครับวันนี้เราจะใช้ถึงสองตัวเลยทีเดียว ทดแทนนะฮะเมื่อ สองคลิปก่อนเนี่ยที่ผ่านมานะครับเราไม่ได้เราไม่ยุ่งเลยเกี่ยวกับตู้กาชาโปเกมอนเลยนะครับ มาโอเค มาเรามาสนุกกับตู้กาชาของเรากันเถอะครับ มาหลังจากที่คุณแม่ได้ไปร่วมสนุกกับการใช้เพชรการันตีห้าดาวปะ ไคโอก้านี่ไคโอก้ารุ่นย่อมนะ ขนาดจิ๋วรุ่นย่อมเยา <laughs> นี่ร่างเด็กร่างเด็ก เวลเมอร์เวลลอร์ดแล้วก็เป็นไคโอก้าไงร่างแรกนี่ร่างแรกไคโอก้าร่างสามแล้วร่างเมกาเป็นเกนชิเป็นเรื่องเป็นราว ไม่ตัวเมียนะครับไคโอก้าตัวเมียปกติไคโอก้ามันจะไม่มีเพศนะเนี่ยไม่มีเพศอยู่แล้วไคโอก้า อ่ะ จากประเทศเม็กซิโกครับโอ้ยมาไกลมาไกลเม็กซิโก เฮ้ยเม็กซิโกเราไม่เคยเราไม่เคยเกี่ยวข้องกันเลยใช่ไหมเม็กซิโกนี่เราไม่เคย trade กันเลยใช่ป่ะมามาดูครับ ไคโอก้าครับแสดงพลังที่แท้จริงให้ดูหน่อยได้โปเกบอลครับ โอ้ได้สแลนดิด ไฟพิษว่ะ ยังไม่ได้ใช่ป่ะ ตัวนี้ ถือว่าเป็น สองดาวนะครับพัฒนาเป็นสี่ดาวแล้วก็ คือเป็นวอนที่ใช้ได้ได้ดีมากแต่ว่าบางแล้วก็เร็วเร็วแรงแต่บาง ตัวเมียหรือเปล่าวะเดี๋ยวนะตัวนี้เราเคยได้มาก่อนใช่ป่าวะ จำได้จำได้ ตอนนั้นโคตร รู้สึกบูเชียดมาก <laughs> แม่งเอาตัวผู้มาให้ใช่ป่ะนั่นไงเออเนี่ยไอ้นี่เรามีแล้วอ่ะมาดูตัวนี้ก็ตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้ไอ้เลว ไอ้เลว แกมันแย่มากไอ้เม็กซิโก <laughs> ส่งตัวผู้มาให้ โธ่ เมื่อกี้ก็แอบดีใจว่า เออมันตัวใหม่แต่จริงมันตัวเก่าไง อ่ะส่งใหม่ๆครับสเลดนี้จับได้ตั้งแต่เออภูเขาไฟนะ แต่ไม่ไม่โผล่มาให้เราจับเลย ไม่สิเราไม่สำรวจดีกว่าเราแบบมุ่งขึ้นไปข้างบนเพื่อไป ผ่านบททดสอบอ่ะ คราวนี้กลับมาที่ ยู เอส นะครับ แม่งเกลือแน่นอนเลยว่ะตัวนี้น่าจะเกลือ อ่ะ ส่งตรงเลยนะฮะจากเม็กซิโก ไป ได้ตัวอะไรครับ แลกกับโปเกบอลเหมือนกัน โอ้ โห เฮ้ย เฮ้ย อิโตคาเงะ อิโตคาเงะ โอ้ชาเวนเดอร์โอ้ ห้าดาวอ่ะห้าดาวเว้ย โอ้ นี่สายอะไรอ่ะ เล่นได้เปล่า โอ้สายตรงครับทีมิดครับจากกรีนหุยดิจิตอลจากกรีนเหรอเนี่ย นี่มันกรีนคู่แข่งของเลส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เปิดโหวตครับเปิดโหวต ฮิโตคังเงะเข้าทีมเปล่า ถ้าเข้าทีมนะครับเอามาแทนลักกี้ดีกว่า <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดมันเป็นลิซดอนใช่ป่ะเอ้ยช่างมันเถอะอันนี้ไอตัวนี้ผมชอบไงเพื่อนๆอยากได้ไหมล่ะอ่ะ เปิดโหวตครับตัวแรกครับอยู่ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปิดโหวตดูก่อนขอขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง อ่ะ <laughs> ไอ้นี่มันเลโกซ่าเกนี่หว่าอ่ะคอยคิงมา ว่าไงคอยคิง เลโกซ่า <laughs> ชื่อมันยังพิมพ์ผิดเลยชื่อเราเนี่ยเราเป็นคนกดผิดอ่ะเหลือสิบสามก็ตัวเมียครับ เมื่อกี้เราพูดว่าอะไรนะ เกลือแน่นอนแม่งแม่งไม่ส่งเกลือมาไงแม่งส่ง rare item rare โปเกมอนโปเกมอนห้าดาวหรือนี่คือผลของที่คุณแม่เปิดหลุมมิติจากอันตราบอมโฮหรือเปล่า อืม ขอบคุณพลังคอสมอกด้วยนะครับที่มอบพลังให้กับเรา อ่ะ มาแล้วครับมีคนมารับเลโคซ่าเกตแล้วครับจาก ยู เอส นะครับฟลอริดา ชื่อเอเชียนะครับ เอาละเลโคซ่าแสดงพลังของเดลต้าสตรีมให้เห็นหน่อยว่าที่นี่ ฝนลมแรงเหลือเกินช่วงนี้กรุงเทพฝนตกบ่อยได้อะไรอ่ะโอ้มัดเดียว หมดอารมณ์เลย หมดอารมณ์เลย แม่บอลนี้ครับพี่เมียบอลนึกว่าจะได้บอลดีๆเนี่ยแต่ไม่ใช่ครับ อีบ้าเอ้ย ไม่เป็นไร ถือว่านี้ผมมีความสุขมากเลยนะฮะเราได้ฮิโตะคังเงะมา เอาละมา อ่าต่อไปมากดใหม่นะครับ อืมผมจะไม่พูดเลยครับเรามาพูดคุยเรื่องของ ราชากันเถอะเอ้ยไม่ใช่ราชาผู้ผิดเอ่อมาคุยเรื่องของฮิโตะคังเงะกันเถอะว่า เออมันจะมาแทนเจ้าลักกี้ดีไหม มีใครหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอามาเข้าใช่ป่ะตัวทีมเรานะจะแพ้หินสามตัวเลยและคูณสี่เนี่ยก็คือลิซดอนเว้ย <laughs> แต่นั่นปัญหาไหมก็ ก็ก็ไม่ใช่ปะวะเออเรามีเจ้าชายอยู่ครับเจ้าชายเราเป็นต่อสู้นะครับอ่ะ J นะครับ ยู เอส เอ้ย United Kingdom นะครับจากประเทศอังกฤษ มา จากอังกฤษนะครับ มาแล้ว Premier Ball ครับมัสเดลเอ้ยมัสเบย์อุ้ยพูดผิดบ่อยมากเลยตอนนี้ยังดีใจอยู่เลยเนี่ยได้โปเกมอนครับคือ อู ร่างแรกของอูกามอสครับ นี่มัน อะไรวะหินคูณสี่ตัวหนึ่งเหรอ เจ้าตัวนี้นะฮะเป็น ไฟแมลงแพ้หินคูณสี่ นี่ <laughs> นี่วันอะไรวะวันวันแพ้หินหรือวะหรือว่า โลกมันกำลังถล่มวะ Ultra Wormhole มันเปิดมันก็เลยโดนหินถล่มกันแบบย่อยยับ อืม เอามาดูนิสัยนะครับ นิสัยครับ โอ้สายตรงเหมือนกันครับ จากประเทศญี่ปุ่นครับ เอาว่าเอาว่า อืมอ่ะถ้าเกิดให้ผมวิเคราะห์นะครับเออที่ต่อทางนี้เนี่ยแน่นอนครับว่า เอาใจเพื่อนๆเต็มๆเพราะมันคือลิซดอนใช่ไหมแต่ว่าไอเนี่ย <laughs> มันมีดีอะไรบ้างมีดีกว่าลิซดอนหรือเปล่ามีดีไหมก็ถามว่ามีดีไหมก็อืม มันมีดีตรงที่ buff ครับเออเพิ่งนึกออกมัน buff ได้มันจะ buff ตัวเองนะครับเพิ่ม Attack แล้วก็เพิ่ม speed ตัวเองมีท่า Clever Dance นะครับแล้วก็มีอะไรวะ ฟิลี่จำไม่ได้มันจะเป็นท่า buff อะ แต่ว่า แต่พูดถึงแต่ถ้าเกิดพูดถึงภาษีจริงๆแล้วเนี่ยผมยกให้ลิซดอน อืม จริงเปล่าวะ เออแต่เอาเถอะเออผมยกให้เอ้ยเออ ability มัน ability มันเป็น Flame Body นะครับซึ่งมีโอกาสติด ฝั่งตรงข้ามถ้าเกิดตีตีแบบกายภาพมาเนี่ยมันจะมีโอกาสติด burn ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ ด้วยการที่มันแพ้หินไงใครบ้าจะเอาหินมาตีแบบกายภาพมันไม่มีมันมีแต่ปาหินใส่ด้วยการปา Rock Slide Stone Edge Rock Tomb เจ็บไหมล่ะเจ็บ <laughs> ดังนั้น ลิซดอนดีกว่าครับ speed เยอะกว่าด้วยรู้สึก อืมเอ้ย อ๋อเลเวลสิบสองโอเคโอเค อ่ะ ตามนี้นะครับผมจะให้เปิดโหวตนะครับสรุปแล้วเราจะเอาฮิโตคังเงะเข้าหรือเปล่ามาแทนเจ้าลักกี้นะครับก็อยู่ที่เพื่อนๆแล้วครับอนาคตของลักกี้จะโดนถูกไล่ออกไหมอยู่ตั้งนานครับโดนไล่ออก แหมตัวเอกมา <laughs> ตัวเอกมาทีนี่คือตกงานเลยหรือเปล่าเนี่ย อ่ะ โอเคจบเพียงแค่นี้นะครับ เป็นไงล่ะวันนี้ไม่เกลือครับไม่เกลือเย้ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงแล้วครับสำหรับ part ที่สามสิบสี่ครับ แล้วเราก็มาเจอกันใหม่ครับสำหรับ part หน้านะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับสำหรับโปเกมอนมูน wonderlocke นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเราก็มาเจอกันใหม่ครับใน part หน้านะครับบ๊ายบาย